สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ของ Youngroo ครับในเทปนี้ครับเราจะมาเรียนกันในเรื่องใหม่ครับซึ่งเรื่องใหม่ที่เราจะเรียนกันในเทปนี้เนี่ยนั่นก็คือเรื่องของของแข็งของเหลวแก๊สครับอ่ะจดหัวข้อกันนะครับ ของแข็ง ของเหลว แก๊สนะครับ ซึ่งหลังจากที่น้องจดหัวข้อเรียบร้อยแล้วเนี่ยน้องบางคนก็อาจจะเกิดคำถามว่าเอ๊ะในหนังสือกระทรวงครับที่น้องเรียนเนี่ยหลักสูตรกระทรวงในปัจจุบันเนี่ยน้องจะเห็นว่าเรื่องที่น้องเรียนเนี่ยจะมีเพียงแค่เรื่องแก๊สครับไม่มีเรื่องของของแข็งกับของเหลวนะครับซึ่งในหลักสูตรก่อนครับในหลักสูตรกระทรวงอันก่อนๆเนี่ยจะมีในเรื่องของของแข็งของเหลวด้วยนะครับไม่ได้มีแค่เรื่องแก๊สเพียงอย่างเดียวแต่ว่าในปัจจุบันเขาได้ตัดเรื่องของแข็งของเหลวออกไปเรียบร้อยแล้วแต่พี่มองเห็นว่าในการเรียนวิชาเคมีเนี่ยถ้าเราอยากเรียนแล้วให้มันเข้าใจจริงๆเนี่ยการที่เรา ข้ามไปแก๊สเลยโดยที่ไม่ผ่านของแข็งของเหลวเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เป็นการเรียนที่ดีขนาดนั้นนะครับพี่ก็เลย อัดคลิปครับอัดคลิปวิดีโอสอนในเรื่องของของแข็งของเหลวด้วยแล้วถ้าน้องคนไหนเนี่ยที่อยากไปดูในเรื่องของแก๊สอย่างเดียวเนี่ยก็สามารถกระโดดข้ามไปในวิดีโอในส่วนของเรื่องแก๊สได้เลยนะครับแต่ว่าพี่จะสอนในเรื่องของแข็งของเหลวให้ด้วยนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อยากให้น้องครับวาดตารางครับวาดตารางนะครับวาดตารางของของแข็งครับของเหลวแล้วก็แก๊สนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะดูครับดูคุณสมบัติของมันนะครับว่ามันมีคุณสมบัติแตกต่างกันอย่างไรครับ นะครับเราจะแบ่งเป็นตารางสามคอลัมน์นะครับคอลัมน์หนึ่งเป็นของแข็งคอลัมน์หนึ่งเป็นของเหลวและคอลัมน์หนึ่งเป็นแก๊สครับ ของแข็งครับภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า solid ครับ ของเหลวครับเราใช้คำว่า liquid ครับ และแก๊สครับเราก็ใช้ตรงตัวเนาะทับศัพท์เลยคือคำว่าแก๊สนะครับบางคนก็อ่านว่าก๊าซเนาะแต่ว่าพี่ว่าก๊าซนี่น่าจะเป็นการอ่านแบบสมัยก่อนนะครับสมัยนี้เขาอ่านกันแก๊สอย่างเดียวละ นะ ทีนี้ครับเรามาลองดูคุณสมบัตินะครับว่า สารครับทั้งสามสถานะเนี่ยมันมีคุณสมบัติแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับมาดูที่ของแข็งก่อนเราบอกว่าถ้าสมมติว่าเราเอาของแข็งครับเอาของแข็งมาหนึ่งอันนะครับสารในสถานะของแข็งเราซูมลงไปครับซูมลงไปในระดับอนุภาคครับซูมลงไปให้เห็นอนุภาคนะครับเราจะค้นพบว่าอนุภาคของของแข็งครับมันจะอยู่ชิดกันมากครับอ่ะ นั้นเนี่ยเราบอกว่าอนุภาคครับ ของแข็งเนี่ยจะอยู่ใกล้กัน จะอยู่ ใกล้กันครับ ใกล้กันยังไงใกล้กันยังไงสมมุติว่าพี่บอกว่าไอ้กลมๆของพี่เนี่ยคืออนุภาคนะครับ พี่บอกว่าไอ้กลมๆของพี่คืออนุภาคครับ พี่บอกว่ามันจะอยู่ใกล้กันแบบนี้ อ่า วาดตามเลยนะครับ มันจะอยู่ใกล้กันแบบนี้ นี่อ่ะ ภาพมันก็จะอยู่ใกล้กันแบบนี้นะครับ ทีนี้ครับ อนุภาคเนี่ยมันจะมีแรงดึงดูดระหว่างอนุภาคเสมอเนาะเราบอกว่าอนุภาคครับจะมีแรงดึงดูดระหว่างอนุภาคเสมอเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่อนุภาคเนี่ยมันยิ่งอยู่ใกล้กันครับเราบอกว่าแรงดึงดูดระหว่างอนุภาคเนี่ยก็จะมีแรงดึงดูดที่ค่อนข้างสูงตามทันไหมเอ่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ใกล้กันใช่ไหมมันก็จะมีแรงดึงดูดอนุภาคนะครับเหลืองๆเนี่ยที่พี่เขียนเนี่ยอันนี้คือแรงดึงดูดระหว่างอนุภาคนะครับ ก็จะมีแรงดึงดูดระหว่างอนุภาค เนาะ นะครับ โดยเราบอกว่าการที่มันอยู่ใกล้กันครับแรงระหว่างอนุภาคเนี่ยจะแข็งแรงครับ แรงระหว่าง แรงดึงดูดเนาะแรงดึงดูดระหว่างอนุภาค แข็งแรงครับแข็งแรง มากนะ ซึ่งอันนี้ก็เหมือนทวนในเรื่องของพันธะเคมีนิดนึงนะครับขออนุญาตทวนในเรื่องของพันธะเคมีนิดนึงถ้าน้องจำกันได้ครับเราบอกว่าอนุภาคเนี่ยมันมีอนุภาคอะไรบ้างนะ มันอาจจะเป็นอะตอมก็ได้ถูกปะ ถูกปะอาจจะเป็นโมเลกุลก็ได้ถูกไหม อาจจะเป็นโมเลกุลก็ได้อนุภาคที่เราสนใจเนี่ย หรือจะเป็นไอออนก็ได้ถูกไหมครับ ก็ขึ้นอยู่ว่าอนุภาคที่เราสนใจเป็นอนุภาคในรูปแบบไหนเนาะถ้าสมมุติว่าเรามองถึงสารประกอบที่เป็นโลหะครับสารประกอบที่เป็นโลหะ เราบอกว่าโลหะเนี่ยแรงดึงดูดระหว่างอนุภาคเนี่ยคืออะไรเอ่ยเราบอกว่าถ้าเราซูมลงไปในสารประกอบโลหะเนี่ยเราจะค้นพบว่าอนุภาคที่เราดูเนี่ยคืออะตอมของโลหะถูกไหมครับเรากำลังสนใจอะตอมโลหะเพราะฉะนั้นเนี่ยอนุภาคของเราเนี่ยคืออะตอมโลหะ แรงดึงดูดระหว่างอนุภาคคืออะไรล่ะในสารประกอบโลหะเราบอกว่าแรงดึงดูดระหว่างอนุภาคก็คืออะไรเอ่ยคือพันธะโลหะถูกป่ะ ในกรณีของสารประกอบที่เป็นโลหะเนาะ แรงดึงดูดระหว่างอนุภาคก็คือพันธะโลหะ ถ้าเรามองครับเรามองไปตรงสารประกอบไอออนิกสมมุติเรามีสารประกอบไอออนิกเราซูมลงไปครับเราบอกว่าอนุภาคของสารประกอบไอออนิกคือประกอบด้วยอะไรเอ่ยเราบอกว่าอนุภาคมันคือไอออนถูกป่ะไอออนบวกกับไอออนลบเพราะฉะนั้นเนี่ยแรงดึงดูดระหว่างอนุภาคคืออะไรเอ่ยคือพันธะไอออนิก ถูกไหมครับ ทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนครับเราบอกว่าเรามาดูสารประกอบโคเวเลนต์แทนบ้างซึ่งสารประกอบโคเวเลนต์เนี่ยก็จะแบ่งออกมาเป็นสองอันถูกไหมน้องจำได้ไหมเอ่ยที่เราเรียนกันในพันธะเคมีแบ่งออกมาเป็นสองลักษณะก็คือกรณีที่มันเป็นโครงร่างตะข่ายถูกไหมสารประกอบไอออนิกเอ้ยสารประกอบ โคเวเลนต์ที่เป็นโครงร่างตาข่ายซึ่งกรณีที่เป็นโครงร่างตาข่ายเนี่ยเราบอกว่าแรงดึงดูดระหว่างอนุภาคคืออะไรเอ่ยคือพันธะโคเวเลนต์เพราะว่าอนุภาคที่เราซูมเข้าไปเนี่ยคืออะตอมถูกไหมเพราะนั้นเป็นพันธะโคเวเลนต์เลยแต่ถ้าสมมติว่าเป็นสารประกอบไอออนิกในรูปแบบโมเลกุลเนี่ยเราบอกว่าอนุภาคของเราคือโมเลกุลเพราะฉะนั้นแรงดึงดูดระหว่างอนุภาคคือ แรงระหว่างโมเลกุลถูกปะซึ่งแรงระหว่างโมเลกุลก็มีแรงลอนดอนมีแรงอะไรเอ่ย dipole dipole มี hydrogen bonding นะครับซึ่งถ้าน้องจำในเรื่องนี้ไม่ได้นะครับให้ย้อนกลับไปดูครับในเรื่องของพันธะเคมีก่อนโอเคไหมย้อนกลับไปดูเรื่องพันธะเคมีก่อนเราค่อยมามาเรียนในเรื่องนี้นะครับ แต่เอาง่ายๆครับเราบอกว่าสารที่เป็นสถานะของแข็งเนี่ยอนุภาคมันจะอยู่ใกล้กันนะครับแรงระหว่างอนุภาคแข็งแรงมากโอเคป่ะแรงดึงดูดระหว่างอนุภาคแข็งแรงมากทีนี้พอเรามาดูของเหลวบ้างเราบอกว่าของเหลวครับถ้าน้องซูมลงไปในระดับอนุภาคครับเราบอกว่าอนุภาคครับจะอยู่ ห่างกัน ปานกลาง โอเคป่ะ จะอยู่ห่างห่างกันเนาะปานกลางในระดับปานกลางก็คือถ้าน้องมี อนุภาคครับมันก็จะอยู่ห่างกันแบบนี้ อยู่ห่างกันปานกลางครับในระดับปานกลาง แบบนี้ละกัน เนาะ ซึ่ง เหมือนเดิมครับอนุภาคจะมีแรงดึงดูดระหว่างกัน ถูกปะมันก็จะมีแรงดึงดูดระหว่างกัน ทีเนี้ยการที่มันมีแรงดึงดูดระหว่างกันครับแต่มันอยู่ห่างกัน ห่างกันในระดับหนึ่งเนี่ยห่างกันปานกลางเนี่ยเราบอกว่าแรงดึงดูดระหว่างอนุภาคเนี่ยมันก็จะ ไม่สูงมากถูกปะไม่ได้แข็งแรงเท่าเท่าสารในสถานะของแข็งเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราบอกว่าแรง ดึงดูดครับ ระหว่าง อนุภาคเนี่ย ปานกลางเนาะ ปานกลาง นะครับ ทีนี้แก๊ส น้องสามารถเดาได้เลยว่าพี่ของแข็งมาของเหลวแล้วน้องเดาได้เลยว่าแก๊สจะต้องเป็นยังไงครับเราบอกว่าแน่นอนครับแก๊สก็คืออนุภาค ภาคจะจะทำไมครับจะอยู่ห่างกันมาก ถูกปะ ห่างกันมากนะครับ ห่างกันมาก นั่นเนี่ยถ้าพี่วาดอนุภาคแก๊สเนี่ยก็จะอยู่อย่างนี้ครับ อยู่ห่างกันโยชน์หนึ่ง โอเคปะ อยู่ห่างกันมาก แรงดึงดูดระหว่างกันเนี่ย มันก็อ่อนลงถูกปะเพราะมันอยู่ห่างกันเกิน นะครับ อนุภาคนะครับแข็งแรง น้อยครับแข็งแรง น้อย ใช่ไหม ก็เป็นไปตามหลักเหตุและผลนะครับเป็นไปตามหลักเหตุและผลอ่ะ ทีนี้พอเราดูในเรื่องของ ระยะห่างระหว่างอนุภาคเรียบร้อยแล้วดูในเรื่องของแรงดึงดูดระหว่างอนุภาคเรียบร้อยแล้วครับเราบอกว่าสารที่สนามเป็นของแข็งเนี่ยการที่อนุภาคมันอยู่แบบนี้เนี่ยเราบอกว่าอนุภาคมันจะไม่เคลื่อนที่ครับ ก็คือถูกล็อกถูกปะอนุภาคจะไม่เคลื่อนที่ครับ ไม่เคลื่อนที่เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้ประโยชน์จากตรงนี้ครับการที่อนุภาคของของแข็งเนี่ยมันมันถูกล็อกอย่างเงี้ยด้วยแรงดึงดูดระหว่างโมเลกุลแรงดึงดูดระหว่างอนุภาคเนี่ยที่แข็งแรงมากเนี่ยเราสามารถหาโครงสร้างผลึกของของแข็งได้โอเคปะ หาโครงสร้าง ผลึกครับ ของ ของแข็งได้ นั่นเองจากการที่อนุภาคมันไม่เคลื่อนที่ครับซึ่ง น้องเดาได้เลยว่าของเหลวกับแก๊สเนี่ยอนุภาคมันสามารถเคลื่อนที่ได้ถูกป่ะมันไม่ได้ถูกล็อกเป็นผลึกแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นการที่มันสามารถเคลื่อนที่ได้เนี่ยเราก็จะไม่สามารถหาผลึกของของเหลวกับของแข็งของกับของแก๊สได้เนาะไม่สามารถหาผลึกของ ของเหลวแล้วก็แก๊สได้เพราะว่าอนุภาคมันเคลื่อนที่ได้นะครับ บอกว่าอันเนี้ยอนุภาคเคลื่อนที่ได้ อันเนี้ย เราบอกว่าอนุภาคเคลื่อนที่ได้ เนาะ เช่นกันนะครับอนุภาคเคลื่อนที่ได้และจะมีการพุ่งกระจายตลอดเวลาด้วย อนุภาคเคลื่อนที่นะครับ ตลอดเวลานะครับ ตลอดเวลา ทุกทิศทางครับ ทุกทิศทางครับ พุ่งกระจายเนาะ ครับ ทีนี้ครับเรามาพูดถึงคุณสมบัติความหนาแน่นบ้างน้องเดาซิว่า อันเนี้ย อันเนี้ยและไอ้เจ้าเนี้ยสารสถานะของแข็งของเหลวแก๊สเนี่ยน้องคิดว่าความหนาแน่นมันจะเป็นยังไงแน่นอนว่าในปริมาตรที่เท่ากัน จะเห็นว่าของแข็งเนี่ยในปริมาตรที่เท่ากันเนาะเห็นว่าของแข็งเนี่ยมีอนุภาคเยอะมากเลยถูกป่ะเพราะนั้นเนี่ยเราบอกว่ามันจะต้องมีความหนาแน่นสูงถูกไหม ความ หนา แน่นสูง อย่าลืมนะว่าความหนาแน่นคืออะไรครับ ความหนาแน่นคือ D ครับ density เท่ากับ M ส่วน V ถูกป่ะมันคือปริมาณมวลในหนึ่งหน่วยปริมาตรถูกป่ะปริมาณมวล mass ในหนึ่งหน่วยปริมาตรเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพี่มีหนึ่งหน่วยปริมาตรอันนี้จะเห็นว่ามันมี mass เยอะแยะเต็มไปหมดเลยถูกป่ะแต่ถ้าสมมติว่าในทางเดียวกันในทางในทางกลับกันครับพี่ดูของของเหลวเนาะ ปริมาตรเท่ากันเนาะจะเห็นว่ามีมวล mass อยู่ไม่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราบอกว่าความหนาแน่นมันก็แค่ปานกลางครับความหนาแน่นปานกลางเนาะ ไม่ได้สูงเท่า ของแข็ง และ แก๊สครับน้องเดาได้เลยว่าความหนาแน่นก็คือต้องน้อยถูกปะ ความหนาแน่นต่ำนะครับความหนาแน่นน้อยความหนาแน่นต่ำนะครับ ทีนี้อันนี้เป็นอะไรที่น้องเห็นได้ด้วยตาเปล่าอยู่แล้วเราบอกว่าสารที่เป็นสถานะของแข็งเนี่ยมันจะมีปริมาตรแน่นอนครับปริมาตรแน่นอน รูปร่างคงที่ นะครับยกอย่างง่ายๆปากกาพี่ แท่งนี้ พี่บอกว่าพี่ย้ายปากกาครับจากตรงนี้มาตรงนี้ยังมีรูปร่างเหมือนเดิมปะ มีรูปร่างเหมือนเดิมมีปริมาตรที่แน่นอนเหมือนเดิมถูกปะแต่ในขณะที่ของเหลวครับสมมติว่าน้องมีน้ำอยู่ในขวดน้ำอ่ะพี่มีนี่แล้วกันมีน้ำยาเช็ดกระจกเนาะอยู่ในขวดถ้าพี่สมมติว่าเอาไปใส่ในแก้วแทนครับพี่เอาไปใส่ในแก้วนี่แทนเทลงไปปุ๊บ แน่นอนว่าน้ำยาเช็ดกระจกก็ จะ เปลี่ยนเปลี่ยนอะไรเอ่ยเปลี่ยนรูปร่างถูกป่ะจากรูปร่างที่มันอยู่ในขวดนี้มันก็จะไปเป็นรูปร่างที่อยู่ในแก้วนี้แทนถูกไหมครับมันจะเปลี่ยนรูปร่างเนาะแต่ว่าปริมาตรมันยังเหมือนเดิมโอเคป่ะปริมาตรสมมติว่าในนี้มีอยู่สองร้อยมิลลิลิตรน้องเอาสองร้อยมิลลิลิตรเนี่ยเทลงไปในเนี้ย มันก็ยังเป็นสองร้อยมิลลิลิตรเหมือนเดิม โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเราบอกว่าปริมาตรเนี่ยแน่นอน โอเคป่ะปริมาตรยังแน่นอนอยู่ นะครับ แต่รูปร่างครับ เปลี่ยนไปตามภาชนะที่ใส่ เปลี่ยน ตาม ภาชนะครับที่บรรจุเนาะที่ใส่ โอเคไหม ทีนี้ครับแก๊สบ้างแก๊สเนี่ยเราบอกว่าเป็นอันตัวที่ปริมาตรไม่แน่นอนครับ ปริมาตรไม่แน่นอน ไม่แน่นอนยังไงยกตัวอย่างเช่นน้องมีแก๊สในลูกโป่งนะครับน้องสูบลูกโป่งมีแก๊สในลูกโป่งทีเนี้ยน้องบอกว่าน้องปล่อยครับปล่อยลูกโป่งเนาะให้แก๊สมันออกไปตอนแรกเนี่ยแก๊สเนี่ยที่น้องใส่เข้าไปในลูกโป่งเนี่ยมันจะมีปริมาตรเท่ากับปริมาตรลูกโป่งแหละทันไหมเอ่ยมันจะมีปริมาตรเท่ากับปริมาตรลูกโป่งแต่พอน้องปล่อยแก๊สออกจากลูกโป่งหมดปุ๊บใส่ในห้องครับใส่ในห้องทีเนี้ยแก๊สไม่ได้มีปริมาตรเท่าลูกโป่งแล้วแต่เป็นปริมาตรเท่าห้องเพราะนั้นเนี่ยปริมาตรมันไม่แน่นอนมันขึ้นอยู่กับว่ามันอยู่ที่ไหนครับโอเคปะ ปริมาตรไม่แน่นอนเนาะและรูปร่างก็ไม่แน่นอน นะครับรูปร่างไม่ แน่นอนก็คือแก๊สเนี่ย ไม่มีอะไรแน่นอนโอเคปะแก๊สไม่มีอะไรแน่นอนสักอย่างนะ แก๊สก็น่าจะนับถือศาสนาพุทธเนาะก็คือไม่มีอะไรแน่นอนนะครับปริมาตรไม่แน่นอนรูปร่างก็ไม่แน่นอนครับ โดยเราบอกว่าปริมาตรที่ไม่แน่นอนเนี่ยสำหรับแก๊สเนี่ยมันจะแปรผันครับแปรผัน ตาม อุณหภูมิครับและ ความดันครับ T และ P โอเคปะ T และ P อุณหภูมิและความดันนะครับซึ่ง การแปรผันของปริมาตรตามอุณหภูมิและความดันเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเรียนกันในเรื่องแก๊สโอเคปะเราจะไปเรียนที่หลังนะครับแต่ว่าจดไปก่อนเนาะการที่มีปริมาตรแน่นอนมันจะแปรผันตามอุณหภูมิและความดันครับ ทีนี้ครับเราบอกว่า เราบอกว่าสองตัวนี้ครับ ของเหลวกับแก๊สเนี่ยเราเรียกมันว่าของไหล นะครับ เราเรียกมันว่าของไหลครับเราเรียกรวมกันว่าของไหล หรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า fluid ครับ fluid เพราะว่า ถ้าหากน้องดูเนี่ย น้องจะเห็นว่าคุณสมบัติทั้งหลายแหล่ของมันเนี่ยของเหลวกับแก๊สเนี่ยมันสามารถไหลได้ทันไหมเอ่ย ของเหลวเนี่ยน้องก็เห็นอยู่แล้วว่ามันทำไมครับมันมันไหลได้ถูกป่ะแก๊สก็เช่นเดียวกันครับแก๊สก็ไหลได้ โอเคไหมน้องอาจจะไม่ได้มองเห็นแก๊สนะครับไม่ได้มองเห็นแก๊สแต่ว่าแก๊สเนี่ยเราจัดว่ามันเป็นของไหลมันไหลได้นะครับเห็นว่าอนุภาคเนี่ยมันไม่ได้ถูกแพ็คเนาะเพราะนั้นมันไหลไปได้เนาะเนี่ยแก๊สเนี่ยก็ปริมาตรไม่แน่นอนรูปร่างไม่แน่นอนก็รูปร่างก็เปลี่ยนตาม สถานที่ที่มันอยู่นั่นแหละโอเคไหม นะครับ ซึ่งกรณีของแก๊สเนี่ย เรามักจะเรียกว่ากรณีของของเหลวเนาะเราบอกว่ามันไหลได้ใช่ปะไหลได้ แก๊สเนี่ยเราก็บอกว่าเราใช้คำว่ามันไหลได้เหมือนกัน นะครับใช้คำว่ามันไหลได้เหมือนกันแต่ว่าเราจะมีคำหนึ่งครับเราบอกว่ามันแพร่ได้ครับ แพร่ได้นะครับคำว่าแพร่เนี่ยภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า diffusion จดนิดนึง diffusion เนาะ ซึ่งน้องจะเจอคำว่าแพร่เป็นส่วนใหญ่ นะครับไหลได้แพร่ได้นะครับ diffusion โทษทีครับ เพราะเนี่ยก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้เนาะเป็นการสรุปคร่าวๆนะครับว่าความแตกต่างระหว่างสารทั้งสามสถานะเป็นอย่างไรเนาะของแข็งของเหลวแก๊สนะครับ ถ้าพูดถึงความแตกต่างเนาะก็อาจจะเป็นแบบว่าของแข็งน้องอาจจะมองว่าอันนี้อาจจะเป็นน้ำแข็ง เอช ทู โอ ที่เป็นของแข็งอันนี้คือน้ำแข็ง โอเคป่ะ อันนี้น้องอาจจะบอกว่าอันนี้ของเหลวใช่ไหมก็คือน้ำโอเคป่ะอันนี้แก๊สเนี่ยก็คือสถานะของ เอช ทู โอ ที่เป็นแก๊สนะครับ เอช ทู โอ ที่เป็นแก๊สก็คือก็คืออะไรเอ่ยสิ่งที่เราเรียกว่าไอน้ำเนาะแต่ทั้งสามตัวเนี่ยทั้งสามตัวถ้ามองไปในระดับอนุภาคเนี่ยอนุภาคมันคืออะไรครับ อนุภาคของมันคือ เอช ทู โอ โอเคป่ะ มันคือ เอช ทู โอ ก็คือ O สร้างพันธะกับ H แบบนี้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นของแข็งจะเป็นของเหลวจะเป็นแก๊สเกิดจากการที่มีอนุภาคที่ชื่อว่า เอช ทู โอ มาอยู่ด้วยกัน โอเคปะถ้าอยู่ใกล้กันมากๆเราบอกว่าเป็นของแข็งถ้าอยู่ห่างกันนะครับระดับปานกลางเป็นของเหลวถ้าอยู่ห่างกันมากเป็นเป็นแก๊สอยู่ใกล้กันครับอนุภาค แรงดูดระหว่างอนุภาคแข็งแรงอยู่ห่างกันครับเราบอกว่าแรงดูดอนุภาคลดลงโอเคไหมทีนี้ครับเราบอกว่าสำหรับของแข็งครับอนุภาคไม่เคลื่อนที่การที่อนุภาคไม่เคลื่อนที่แพ็คตัวเป็นอย่างนี้เนี่ยทำให้เราสามารถหาโครงสร้างผลึกของของแข็งได้ซึ่งเราไม่สามารถทำได้กับของเหลวกับแก๊สเพราะว่าอนุภาคมันสามารถเคลื่อนที่ได้ นะครับ นะครับซึ่งการที่อนุภาคเคลื่อนที่ได้เนี่ยเราเลยเรียกของเหลวกับแก๊สว่าเป็นของไหลถูกป่ะมันไหลได้กรณีแก๊สเนี่ยเราเรียกว่ามันแพร่ได้ นะครับต่อมาครับแน่นอนของแข็งความหนาแน่นสูง ของเหลวครับปานกลางและแก๊สครับความหนาแน่นแน่นต่ำนั่นเอง โอเคปะ เนาะปริมาตรครับของแข็งแน่นอนรูปร่างคงที่ในขณะที่ของเหลวครับปริมาตรไม่แน่นอนแปรผันตามภาชนะที่ใส่เอ้ยพูดผิดพูดผิดขอโทษทีปริมาตรแน่นอนแต่รูปร่างเปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่ใส่โอเคไหมปริมาตรเนาะของของเหลวกับของแข็งเนี่ยแน่นอนแต่ของเหลวเปลี่ยนแปลงตาม เปลี่ยนแปลงรูปร่างตามภาชนะที่ใส่ครับส่วนแก๊สเนี่ยไม่มีอะไรแน่นอนแก๊สเนี่ยนับถือศาสนาพุทธปริมาตรไม่แน่นอนรูปร่างไม่แน่นอนซึ่งปริมาตรไม่แน่นอนจะแปรผันตามอุณหภูมิและความดันซึ่งเราจะไปเรียนที่หลังครับในเรื่องของแก๊สนะครับ